ของพิมพ์เองนะคะทุกคน คนขนาดนี้คือน้ำไม่เยอะนะคะ แต่น้ำจะขุ่นๆหน่อยนะคะทุกคน นู่นค่ะ ประเทศเพื่อนบ้านนะคะ จังหวัดมุกดาหารเลยนะคะ สะพานไทยลาวแห่งที่สองนะ อยากให้ทุกคนมา รับลมชมวิว บรรยากาศริมแม่น้ำโขง อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารบ้านเกิดของพิมพ์เองนะคะทุกคน ค่ะทุกคน ซึ่งงานจะจัดขึ้นเสาร์อาทิตย์นี้ค่ะ บรรยากาศริมแม่น้ำโขง อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารบ้านเกิดของเตรียมงานนะคะทุกคน งานแข่งเรือนะคะ แข่งเรือที่สะพานไทยลาวนะคะ แข่งเรือหางยาว เก็บภาพบรรยากาศ ธรรมชาติที่สวย คนขนาดนี้คือน้ำไม่เยอะนะคะ แต่น้ำจะขุ่นๆหน่อยนะคะทุกคน นู่นค่ะ ประเทศเพื่อนบ้านนะคะ จังหวัดมุกดาหารเลยนะคะ สะพานไทยลาวแห่งที่สองปล่อยนะคะเพื่อนๆ ไม่ถึงกับแรงนะคะ เขาก็กำลังจัดทุกคน ซึ่งงานจะจัดขึ้นเสาร์อาทิตย์นี้ค่ะ ค่ะทุกคน นู่นรถส่งสินค้านะคะ ที่สะพาน ปล่อยนะคะเพื่อนๆ ไม่ถึงกับแรงนะคะ เขาก็กำลังจัดพิมพ์เองนะคะทุกคน สวยมากค่ะเพื่อนๆ นู่นมากับแม่นะคะทุกคน สวยมากค่ะเพื่อนๆ นู่นมากับแม่นะคะทุกคน จังหวัดมุกดาหารเลยนะคะ สะพานไทยลาวแห่งที่สองนะ คือพิมพ์มาช่วงสี่โมงค่ะเพื่อนๆ วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะ ก็ตกไปที่พิมพ์ซูมกล้องเข้าไปค่ะ แล้วก็จะเป็นสะพานไทยลาว ยิงยาวมาเลยกันเพื่อยาวมาถึงค่ะทุกคน ซึ่งงานจะจัดขึ้นเสาร์อาทิตย์นี้ค่ะค่ะทุกคน ซึ่งงานจะจัดขึ้นเสาร์อาทิตย์นี้ค่ะที่พิมพ์ซูมกล้องเข้าไปค่ะ แล้วก็จะเป็นสะพานไทยลาว ยิงยาวมาเลยกันยาวมาถึง บรรยากาศริมแม่น้ำโขง อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารบ้านเกิดของทุกคน ซึ่งงานจะจัดขึ้นเสาร์อาทิตย์นี้ค่ะ จังหวัดมุกดาหารเลยนะคะ สะพานไทยลาวแห่งที่สองนะแม่เดินอยู่ค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิป ขอบคุณที่รับชมนะคะ คลิปปล่อยนะคะเพื่อนๆ ไม่ถึงกับแรงนะคะ เขาก็กำลังจัดคนขนาดนี้คือน้ำไม่เยอะนะคะ แต่น้ำจะขุ่นๆหน่อยนะคะทุกคน นู่นค่ะ ประเทศเพื่อนบ้านนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน พิมพ์อยากให้ทุกคนมาสัมผัส บรรยากาศตรงนี้มากๆเลยค่ะทุกคน เตรียมงานนะคะทุกคน งานแข่งเรือนะคะ แข่งเรือที่สะพานไทยลาวนะคะ แข่งเรือหางยาว คือพิมพ์มาช่วงสี่โมงค่ะเพื่อนๆ วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะ ก็ตกไปจังหวัดมุกดาหารเลยนะคะ สะพานไทยลาวแห่งที่สองนะแม่เดินอยู่ค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิป ขอบคุณที่รับชมนะคะ คลิปปล่อยนะคะเพื่อนๆ ไม่ถึงกับแรงนะคะ เขาก็กำลังจัดบรรยากาศดีมากค่ะทุกคน พิมพ์อยากให้ทุกคนมาสัมผัส บรรยากาศตรงนี้มากๆเลยค่ะทุกคน แม่เดินอยู่ค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิป ขอบคุณที่รับชมนะคะ คลิปบรรยากาศดีมากค่ะทุกคน พิมพ์อยากให้ทุกคนมาสัมผัส บรรยากาศตรงนี้มากๆเลยค่ะทุกคน ตื่นตาตื่นใจมากค่ะทุกคน น้ำไม่เยอะนะคะทุกจังหวัดมุกดาหารเลยนะคะ สะพานไทยลาวแห่งที่สองของพิมพ์เองนะคะทุกคน บรรยากาศริมแม่น้ำโขง อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารบ้านเกิดของ สวยมากค่ะเพื่อนๆ นู่นมากับแม่นะคะทุกคน อยากให้ทุกคนมา รับลมชมวิว จังหวัดมุกดาหารเลยนะคะ สะพานไทยลาวแห่งที่สองคนขนาดนี้คือน้ำไม่เยอะนะคะ แต่น้ำจะขุ่นๆหน่อยนะคะทุกคน นู่นค่ะ ประเทศเพื่อนบ้านนะคะ คือพิมพ์มาช่วงสี่โมงค่ะเพื่อนๆ วันนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะ ก็ตกไปค่ะทุกคน นู่นรถส่งสินค้านะคะ ที่สะพาน คนขนาดนี้คือน้ำไม่เยอะนะคะ แต่น้ำจะขุ่นๆหน่อยนะคะทุกคน นู่นค่ะ ประเทศเพื่อนบ้านนะคะ บรรยากาศริมแม่น้ำโขง อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารบ้านเกิด สวยมากค่ะเพื่อนๆ นู่นมากับแม่นะคะทุกคน เตรียมงานนะคะทุกคน งานแข่งเรือนะคะ แข่งเรือที่สะพานไทยลาวนะคะ แข่งเรือหางยาวค่ะทุกคน ซึ่งงานจะจัดขึ้นเสาร์อาทิตย์นี้ค่ะ ปล่อยนะคะเพื่อนๆ ไม่ถึงกับแรงนะคะ เขาก็กำลังจัด คือพิมพ์มาช่วงสี่โมงค่ะเพื่อนๆ วันนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะ ก็ตกไป อยากให้ทุกคนมา รับลมชมวิว ปล่อยนะคะเพื่อนๆ ไม่ถึงกับแรงนะคะ เขาก็กำลังจัด ตื่นตาตื่นใจมากค่ะทุกคน น้ำไม่เยอะนะคะทุกเก็บภาพบรรยากาศ ธรรมชาติที่สวยของพิมพ์เองนะคะทุกคน คือพิมพ์มาช่วงสี่โมงค่ะเพื่อนๆ วันนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะ ก็ตกไปเตรียมงานนะคะทุกคน งานแข่งเรือนะคะ แข่งเรือที่สะพานไทยลาวนะคะ แข่งเรือหางยาวค่ะที่พิมพ์ ซูมกล้องเข้าไปค่ะ แล้วก็จะเป็นสะพานไทยลาว ยิงยาวมาเลยกันยาวมาถึงนะคะทุกคน นู่นรถส่งสินค้านะคะที่สะพาน บรรยากาศริมแม่น้ำโขง อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารบ้านเกิดของ อยากให้ทุกคนมา รับลมชมวิว งามมากเลยเพื่อนๆ ไม่รู้จะพูดคำไหนดี พูดได้แค่ว่าสวยมากนะคะทุกคน นู่นรถส่งสินค้านะคะที่สะพาน งามมากเลยเพื่อนๆ ไม่รู้จะพูดคำไหนดี พูดได้แค่ว่าสวยมาก งามมากเลยเพื่อนๆ ไม่รู้จะพูดคำไหนดี พูดได้แค่ว่าสวยมากค่ะที่พิมพ์ ซูมกล้องเข้าไปค่ะ แล้วก็